สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเรียนกันต่อนะครับ ในส่วนที่เป็นเรื่องของการทำรูปสินค้านะครับตรงสินค้าแต่ว่าจะกำหนดพื้นที่ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เริ่มแรกนะครับให้ทุกคนเปิดโปรแกรมนะครับ Photoshop นะครับ คลิก Start นะครับ แล้วก็ไปเลือก Adobe Photoshop นะครับ เมื่อคลิกเปิดโปรแกรม Photoshop เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะปรากฏในพื้นที่หน้าตาของโปรแกรม Photoshop ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เริ่มจากการกำหนดไซส์นะครับ ไปที่เมนูไฟล์ครับ เลือก New นะครับ เลือก New นะครับวันนี้นะครับการกำหนดเนี่ยในส่วนของความกว้างหรือว่า wide เนี่ยนะครับ เป็นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ส่วนความสูงวันนี้ผมจะเพิ่มเป็น ห้าร้อยกำหนด height เป็น ห้าร้อย นะครับ Resolution เจ็ดสิบสอง เช่นเดิมนะครับ Pixel ต่อ inch นะครับ อาร์ จี บี Color แปด บิต นะครับ แล้วก็ส่วน Background Content ก็อยู่ที่เป็นตั้งเป็นของ Transparent เหมือนเดิม กดโอเคนะครับ โอเค ก็จะได้พื้นที่ออกมาแบบนี้แล้ว ทีนี้การจัดวางวันนี้จะแบ่งเป็นสองส่วน เริ่มจากผมนำรูปภาพขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับ ไปที่ไฟล์ เมนูไฟล์ Open นะครับ ไปที่รูป Java เหมือนเดิมนะครับ เที่ยวนี้ผมขอเป็นคันที่สี่นะครับครับ ดับเบิลคลิกเปิดภาพสี่ขึ้นมาแล้วนะครับ layer ด้านขวาก็จะเป็น background ใช่ไหมครับ ดับเบิลคลิกให้มันกลายเป็น layer นะครับจากนั้นก็ทำการลบพื้นหลังนะครับ นี่ครับ ลบพื้นหลังที่เป็นสีขาวอย่างง่ายนะครับ ลบได้เลยนะครับ ส่วนในล้อจักรยานเองนะครับ ก็คลิกลบได้เลยนะครับ ลบอย่างง่ายนะครับ ก็เลือกบริเวณพื้นที่สีขาวนะครับ มันก็จะลบ ลบให้เรานะครับ นี่นะครับ นี่คือการลบแบบใช้อย่างลบนะครับ นี่นะครับอ่าโอเคนะครับโอเคนะครับ ผมจะได้ลบให้ดูนะครับแบบนี้ อันนี้ผมลบในวง จานิดนะฮะ อาจจะลบไม่หมดนะครับ ลบเป็นบางส่วนแบบนี้โอเค พอประมาณได้แล้วนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็จะย่อขนาดลงครับ ย่อขนาดลงประมาณนี้ โอเค apply นะครับลากไปครับ ลากมานะครับวางผมผมวางบริเวณบริเวณนี้แล้วกันนะครับ กะประมาณนี้โอเค ขั้นแรกแล้วผมก็จะแต่งจักรยานนิดนึงนะครับ ด้านขวามือนะครับมันจะมันจะเป็น layer สองแล้วนะครับก็ double click นะครับ ผมจะเลือกคลิกที่ Drop Shadow ก่อน นะครับไปที่ขีดแรก Distance นะฮะ เงามันจะเริ่มขยายออกนิด ครับ เพิ่มเงานะครับเพิ่ม space ไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะครับ size size ก็ไม่ต้องนะครับโอเคแล้วไปที่ bevel นะฮะ bevel ก็จะทำให้ดู ดูนูนขึ้นมานะครับ ก็คลิกดูก่อนก็ได้นะครับ ถ้าไม่เพิ่มก็ได้นะครับอยากให้เห็นเป็นคันชัดๆอย่างนี้นะครับก็กดโอเค ต่อไป เอาเป็นอีกคันหนึ่งมาก่อนแล้วกันนะครับเปิดไฟล์ Open นะครับ เลือกคันที่ห้ามานะครับ แบบนี้ แล้วก็ double click ครับนี่ double click ตัว layer ที่เปิดขึ้นมานะครับเป็น background double click เพื่อให้เป็น layer ศูนย์แบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะทำการลบครับนี่ ผมจะลบนะครับ จะลบ ลบพื้นหลังที่เป็นสีขาวนะครับ ครับผมก็ไล่ลบต่อ ไป ส่วนนี้นะครับส่วนล้อหน้านะครับ ก็ลบซี่นะครับ การลบพวกนี้นะครับก็เหมือนกับเป็นการฝึกไปในตัวนะครับ การคลิกพวกนี้ นะครับ มันก็จะเกิดความชำนาญขึ้นนะครับถ้าหากเราทำกันบ่อยๆนะครับ ทำกันบ่อยๆเข้าเนี่ย ความชำนาญในการใช้เครื่องมือในการคลิก ในการวางยางลบเนี่ยนะครับ มันก็จะเริ่ม เริ่มคุ้นชินกับมันนะครับ โอเคลบประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แล้วผมก็มากดลูกศรนะ กดลูกศรเสร็จแล้วผมก็มาชิปกดชิปย่อลง ย่อแบบนี้กดลูกศรอีกที นะครับกดลูกศรอีกทีแล้วก็กด apply นะครับ แล้วลากเข้าไป ลากไปวางนี่เอโอเคมาแล้ว อันนี้ก็จะขยายก็ได้ขยาย ขยายประมาณนี้ โอเคครับ เอ่อ เดี๋ยวมันคลิกตรง layer สามแล้วเพราะว่าเป็นอีกคันหนึ่งมาเพิ่ม นะครับผมก็ไปที่ Drop Shadow เช่นเดิมนะครับ ขยายขึ้นมานิดนึง พอประมาณแค่นี้โอเคพอละแต่งแค่นี้พอ ขยับให้เห็นช่องไฟนิดนึง ตัวหนังสือ นะครับไปที่ไฟล์ Word ตัวหนังสืออยู่นี่ นี่ เลือกตัวหนังสือมานะครับคุมมาเลย Ctrl C นะครับ Copy มาแล้ว นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว T คลิกวางคลิกแล้วก็ Ctrl V วาง นี่ครับตัวหนังสือมาแล้ว ตัวหนังสือมันจะยาวๆงี้นะอันนี้เป็น สองพันยี่สิบ เฟรม Enter อ๋อ อาจจะต้องเป็น สามบรรทัด นะครับ สามบรรทัดเพราะว่าตัวหนังสือมันยาว ครับสามบรรทัดนี้ แล้วก็คุมครับ ปรับขนาดตัวหนังสือ อ่าสี่สิบห้าผมลดเหลือสักสี่สิบ ใหญ่ไป สามห้า สามห้า น่าจะพอดีแหละ นะครับตัวหนังสือผม ผมขอปรับเป็นสีดำแล้วกันนะครับ เอาสีน้ำเงินดีกว่าเปลี่ยนมั่งนะครับเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินเข้มๆแบบนี้ โอเค แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะครับ ฟอนต์เนี่ย ผมเลือก เลือกฟอนต์นะครับ เลือกฟอนต์ เอาที่อ่านง่าย นะครับชัดเจนนะครับ มองแล้ว ด้วยความสวยงาม นะครับไม่ ไม่ เรียกว่าอะไรดีครับไม่ ไม่ทำให้อ่านแล้ว เข้าใจยากนะครับ ผมเลือกพีระมิดแล้วกันนะครับตัวนี้ ก็จะบางๆแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอเลือกฟอนต์กันนะ ตัวนี้มันบางนิดบางๆไปนะครับ อืม ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้แล้วกัน ขอปรับฟอนต์มาอีกทีครับ เดี๋ยวนะครับ ฟอนต์มันยังไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องปรับก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ ทุกคนครับ เอฟ ซี Home โอเค ได้ละ ผมเลือกเป็น เอฟ ซี Home นะครับ เลือกเป็น เอฟ ซี Home โอเค ตัวนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ ได้แล้ว นะครับ พอแก้ไขเรียบร้อยกดตัวลูกศรนะครับ ลูกศรนี้ ดับเบิลคลิกนะครับ หาตัวให้มันนูนนิดนึงนะครับ นี่ หานูนให้มันนิดนึงนะครับ อ่าแล้วก็ เพิ่ม เพิ่มตัวนี้ให้มันหน่อย เหลือง โอเค ได้แล้ว เพิ่มเหลืองมานิดนึงนะครับ ส่วนราคา นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวราคาเดี๋ยวค่อย ค่อยทำต่อ ครับ ไปที่ตัวนี้ก่อน layer สาม อันนี้เป็นอีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเอาตรงสื่อมาก่อนแล้วกัน เป็นคันที่ คันที่สี่แล้ว แล้วก็คันที่ห้าคันนี้นะครับ copy ตัวนี้มา แล้วก็ไป กดตัว T นะกดตัว T T เสร็จ Ctrl V วาง ชุดขับใช่ไหมครับ เอาตั้งแต่ขับที่ลงมาแล้วกันตั้งแต่ชุดเนี่ย มาไหม ชุด โอเค ไปแก้ไข นะครับ double click ด้านหลังตัว layer ที่ข้อความที่กำหนดไว้นะครับ เลือกตัว Drop Shadow เลือก Out Group นะครับ เลือกสีเหลือง ขยายตรง Split ประมาณนี้ เรียบร้อย สีพื้นจะลงไหม สีพื้นถ้าไม่ลงก็จะเป็นสีขาว นะครับ ผมเลือกพื้นโทนฟ้า ฟ้าแบบนี้โอเค ผมก็เลือกตัวนี้นะครับ กด layer กันนะครับ กด layer กด layer หนึ่งก่อนนะครับ แล้วไปที่ ถังสีนี่ จะให้ fade แบบไหน fade ขึ้นไปแล้วกันเปิด fade ขึ้นไปแล้วกันแบบนี้ ต่อไปก็จะเป็นราคาแล้วแหละ นะครับ ราคาผม Open นะครับ ไฟล์ Open นะครับ นี่ป้ายราคาของผมทำไว้ ตัวมาใหม่นะครับ เอาเป็นโปรโมชั่น นะ โปรโมชั่น เดี๋ยวกันนะ ผมใส่ไม่ได้ภาพนี้ ผิด format ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ ใช้ตัวนี้แล้วกันตัว hot เนี่ย โอเค hot ได้ double click นะครับ double click ด้านด้านขวามือนะที่เป็น layer ตรงเนี้ยเป็นคำว่า background เนี่ยนะครับ แล้วกดโอเคครับ เพื่อลบ ลบพื้นหลังแบบนี้ ผมลากมาวาง ทีนี้ไอ้ตัวเนี่ย ถ้าผมจะเปลี่ยนสีสีเหลืองเนี่ย เปลี่ยนสีเหลือง นะครับ เปลี่ยนสีเหลือง เดี๋ยวนะตอนนี้มันมีลายน้ำตรงนี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมขอสแตมป์แป๊บนึง โคลนมัน ราคาไว้ใกล้ๆจักรยานดีกว่า ครับ ไว้ใกล้จักรยานนี่ ใกล้ตัวนี้ ก็อาจจะขยับ ขยับจักรยาน ขยับจักรยาน มานิดนึง โอเค แล้วก็ใส่ตัวหนังสือลงไปเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ที่สองหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะครับ สองหนึ่ง เก้าศูนย์ศูนย์ เป็นเหลือง ก็ เอาไม่ใช่เหลืองสิ มันน่าจะอยู่ด้านหลังแน่เลย นะครับอ่าจริงๆด้วย ย้ายขึ้นไป นี่นะครับแล้วก็เพิ่มขนาดนิดนึง เพิ่มขนาดมันนะครับ เงาก็อาจจะไม่ต้องเข้มมากนะครับลด opacity ลง แต่ผมว่าจะใส่ตัวสโตกเป็นสีขาว นี่ ขาว นี่ครับโอเค ประมาณนี้อีกคันหนึ่ง นะครับผมก็ไปหยิบป้ายมา เอา ตัว new นี้ดีกว่า นะครับเดี๋ยวมันคลิก layer ตรง background ด้วยนะครับ แล้วก็ ลบนะครับคลิกยังลบเลือกตัวสุดท้ายนะ Magic Eraser เนี่ยนะ ลบพื้นหลัง ก็ลากไป ปึ๊บ ตัวนี้ไว้ดิ ไว้ ข้างล่างเลย ตรงไว้ตรงไว้ข้างบนถูกแล้ว โอเคไว้ตรงนี้ ครับ แล้วก็ผมจะย้ายตัวจักรยานไป ลงมา ประมาณนี้โอเค ตัวหนังสือ ตัวหนังสือน่าจะอยู่ตรงนี้ เอาตัวนี้ ไปลากมา อืมโอเค ใส่ราคาครับตัวนี้อยู่ที่ อันที่ห้าอยู่ที่ หนึ่งหกเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ พิมพ์ราคา หนึ่งหก เก้าศูนย์ศูนย์ เดี๋ยวมันอยู่เนี่ยมันอยู่ layer มันย้ายไปมาได้นะครับราคามันอยู่กลางๆนี่แม่ต้องขยับขึ้นไป เพิ่มอีก นี่เพิ่มอีก เพิ่ม เพิ่มขนาดนิดนึง นะครับ เพิ่มขนาดนิดนึงสามห้าเปลี่ยนเป็นสี่สิบแปด นะให้ตัวใหญ่ๆ ก็ ใส่นี่มันนิดนึงนะครับใส่เงา ใส่สโตกมันด้วยนะครับสโตกสีขาว เพิ่มเงามันหน่อย ครับ เงาก็ โอเค ประมาณนี้ save save นะครับ ไฟล์ save as เป็น content สามละ ทีนี้เป็น content สามละ นะครับกด save บันทึก ไฟล์ save as อีกครั้งหนึ่งนะครับ เปลี่ยนไฟล์เป็น พี เอ็น จี นะครับ แล้วก็กดบันทึก save นะครับ จากนั้นก็กลับไปที่เว็บเราครับไปที่เว็บเรานะครับ ไปเลือกรูปภาพ อัปโหลดนะครับ เลือก content สาม นี่มาละขยาย ขยาย ถึงนี่ปึ๊บ ดึงลง ปึ๊บ ดึงลงอีก พอแล้วหยุด ก็โอเค เลยไปแล้ว ย่อเข้าไปหน่อย โอเคพอสวยงามครับเรียบร้อย เรียบร้อยครับก็จะมี ราคาที่ดูโดดเด่นนะครับมี มีความ น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ยังไงลองทำดูนะครับเที่ยวนี้อาจจะมีจักรยานเพิ่มเป็นสองคันแล้วนะครับมีรายละเอียดทั้งสองข้าง นะครับขอบคุณนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ